ครับผมมีพี่ๆถามเข้ามานะครับว่ามีอีซูซุรถล่องไหม210แรงมีเข้ามา1คันพอดีป่ะเดี๋ยวผมพาไปดู นี่เลยตัวนี้เป็น Isuzu FRR นะครับ210แรงตัวนี้รถปี58นะครับรถปี58รถสวยๆอย่างนี้เลยรถเดิมๆเจ้าของใช้มือเดียวเลยนะครับ รถมือเดียวเลยนี่ มาดูภายในนะ ภายในสวยใช้ได้นะ เจ้าของดูแลดี สเปคกระบะตัวนี้เป็นมิเนียมนะครับเป็นมิเนียมพื้นเหล็ก ตรงนี้เป็นพื้นเหล็ก สเปคกระบะอยู่ยาวอยู่5เมตร6นะครับ5เมตร60กว้างก็อยู่2.3สูงก็2เมตร3เหมือนกัน สวยสภาพยางพร้อมใช้ มาดูรอบๆฝั่งนี้ เดี๋ยวผมยกหัวให้ดูหน่อย นี่เลยเครื่องสวยๆเลย ตัวนี้เครื่องก็เป็น 4HK1 นะครับเป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยเครื่องเกียร์เดิมโรงงาน210แรง ตัวนี้รถปี58นะครับถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆรถสวยๆอย่างนี้เลยฝากไว้ด้วยนะครับรถล่อง Isuzu นะครับ FRR 210 ปี58นะครับนี่เลย